หลังๆ ลูกค้าที่ซื้อทาวน์โฮมสมัยใหม่ หมดความกังวลใจไปเลยนะครับ หลังบ้านเขาลงเข็มให้เรียบร้อยแล้ว เป็นห้องครัวนะครับสไตล์หินอ่อนนะ เน้นเขาเรียกว่า white marble นะครับก็คือเป็นหินอ่อนหมดเลย โดยเฉพาะนะครับห้องครัวนี้นะครับปูด้วยกระเบื้องแผ่น 60 เลยนะคุณดูสิ ขาวสวยหมดเลยนะครับ หินอ่อนแผ่นใหญ่นะ สวัสดีครับ ผมโบสาโรสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Pleno กรุงเทพกรีฑา2หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
เคยมาถ่ายแล้วคลิปแรกนะ ตั้งใจมาถ่ายหลังนี้นี่แหละ แต่ว่าท่านเจ้าของบ้านหลังตรงข้ามที่เยื้องๆนะเขาทำกับสอแสงทองครับคุณ แต่ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่า project planner รับงานเอาไว้แล้วส่งงานไปแล้วแล้วเสร็จไปแล้วด้วยนะครับ ซึ่งพี่เจ้าของบ้านเขาก็ยืนยิ้มๆนะถ้าใครเคยดูคลิปนั้นนะครับ แล้วก็ได้ไปถ่ายรีวิวบ้านพี่เขาก่อน แต่หลังนี้นะครับกำลังทำอยู่เลย เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตามมาได้เลยครับสวัสดีครับท่านจิ๊บ ท่านจิ๊บทำอะไรอยู่ครับ
ทำหม้อใส่แผ่นใสครับ
ทำหม้อแปะแผ่นใสฝ้านะครับ โอ้โหทำยังไงครับนี่ อันนี้คือเอามาต่อกันเราต่อกันยังไงครับ หรือ
ก็เจีย45
75คือยึดกับฝ้าไป
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือเรามาตั้งกรอบตรงนี้ก่อนให้มันสวยใช่ไหม
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวช่างจิ๊บทำไปก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูในครัวดีกว่า ตามมาครับ หลังนี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนแรกที่ผมมาเนี่ยผมเจอพี่เจ้าของบ้านนะครับ ทั้งคุณพ่อแล้วก็ทั้งพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ ที่เป็น คนลูกนะครับ แล้วก็เจอกันก็ได้พูดคุยกันแล้วนะครับ เขาก็ค่อนข้างถูกใจนะว่าเราก็ทำตามที่เขาต้องการตามแบบที่เขาต้องการนะ หลังนี้นะครับเป็นห้องครัวนะครับสไตล์หินอ่อนนะ เน้นเขาเรียกว่า white marble นะครับก็คือเป็นหินอ่อนหมดเลย โดยเฉพาะนะครับห้องครัวนี้นะครับปูด้วยกระเบื้องแผ่น 60 เลยนะคุณดูสิขาวสวยหมดเลยนะครับ หินอ่อนแผ่นใหญ่นะ อันนี้คือเพิ่งปูกระเบื้องเสร็จไปเนี่ยประมาณ 1-2 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยขึ้นมาก่อเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ที่เพิ่งเทไปเมื่อเช้านะ ส่วนรายละเอียด detail เดี๋ยวผมค่อยลงรายละเอียดให้ฟังแล้วกัน หลังนี้ต้องอธิบายว่าหลังนี้โครงการของ Pleno สมัยใหม่นะคุณเขาพัฒนาแล้วนะครับ ผมบอกเลยเขาพัฒนาแล้วเขาลงเสาเข็มให้ลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้โอ้โหผมนี่ประทับใจ Pleno จริงๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับโครงการเนี่ยแต่ละโครงการเขามีการแข่งขันกันสูงนะครับ เช่นพฤกษาเนี่ยเป็นโครงการแรกๆเลยที่ลงเสาเข็มหลังบ้านให้ลูกค้าโกลเด้นก็มีนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆโครงการนะครับที่ลงเสาเข็มหลังบ้านให้ลูกค้านะครับก็ลูกค้าเขาก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องการทรุดตัวของการต่อเติม เพราะว่าส่วนมากทาวน์โฮมเนี่ยเขาซื้อมาเขาต่อเติมกันหมดนะครับ ดังนั้น หลังๆ ลูกค้าที่ซื้อทาวน์โฮมสมัยใหม่ หมดความกังวลใจไปเลยนะครับ หลังบ้านเขาลงเข็มให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ห้องครัวนี้เราดูจากตรงนี้นะครับผมถ้าโครงการเขาลงเข็มให้แล้วนะครับ ผนังมันจะสูงครับคุณนี่ อันนี้คือผนังโครงการนะ แต่ก็ยังสูงไม่มากนะ ผมย้ำแล้วแต่ก็ยังสูงไม่มาก จะต้องก่อผนังใหม่นะครับคุณเพราะว่าอะไรเวลาทำหลังคาแล้วเราใส่รางน้ำแล้วนะครับ พอเราจบฝ้ามาเนี่ยมันจะเตี้ยนะครับ ดังนั้นเราก่อผนังใหม่ทั้งหมด 3 ด้านได้แก่ ด้านนี้1นะครับ2แล้วก็ด้านนู้น3นะครับ3ด้านตรงนี้เราก่อผนังให้ใหม่หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผนังของคุณเนี่ยแยกส่วนจากผนังโครงการนะ ข้อดีของเขาก็คือ 1 เลยนะครับฝ้าคุณสูง 2 คุณได้ปลั๊กไฟฝังผนัง 3 เวลาคุณแปะกระเบื้องคุณไม่ต้องกลัวหลุด เวลาฝั่งตรงข้ามเจาะสว่านมาปัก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 กระเบื้องคุณสะเทือนนะ ถ้าคุณใช้ผนังร่วมกัน อันนี้ผนังตัวเองไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ได้ก๊อกน้ำฝังผนังด้วยคุณ นี่เห็นไหม อะไรต่างๆ ก็ระบบมันก็จะดูเรียบหรูดูดีไปซะทุกอย่างเลยนะครับ ก่อผนังใหม่นะ ผมแนะนำประมาณนี้แล้วกัน ห้องครัวนี้ใหญ่กว่าไซส์ปกตินะคุณเห็นไหมเห็นไหมใหญ่กว่าไซส์ปกตินิดนึงนะครับ ปกติแล้วเดี๋ยวความลึกเขาจะให้ประมาณ 2 เมตรนะ เดี๋ยวนี้โครงการสมัยใหม่ก็อาจจะเพิ่มเป็น2เมตร30 2เมตร40 แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่โครงการนะ ตรงนี้เคาน์เตอร์นะครับ เป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับคุณ เคาน์เตอร์ปูนตรงนี้นะ เราหล่อเนี่ยเราฝากเหล็กเข้าไปที่ผนัง ตรงนี้มีเหล็กเส้นข้างในหมดเลย นะครับ ตรงนี้เว้นเอาไว้เพื่อที่จะทำซิงค์ล้างจาน ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเว้นไว้ที่จะทำเตาแก๊สนะครับ เราเว้นไว้หมดแล้วเนาะ ซึ่งตรงนี้มีที่สำหรับเตรียมอาหารด้วยนะครับ ตรงนี้ที่ผมอธิบายไปหลายๆครั้งว่าตำครกตำหินตำอะไรเนี่ย หรือจะสับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีความแข็งแรงอยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องห่วงคนขึ้นไปขย่มได้เลย แต่ต้องรอซีเมนต์เซ็ตตัวนะซีเมนต์เวลาเซ็ตตัวเนี่ยประมาณถ้าเซ็ตตัวสมบูรณ์แบบเลยคือ 28 วันนะครับ แต่ถ้า 7 วันแล้วเราปูกระเบื้องทับ ส่งงานพอดีเซ็ตตัวพอดีคุณใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงในส่วนนี้นะ แข็งแรงแน่นอน เทหนามากๆคุณดูสิเราเทหนาเนี่ยนะครับ ประมาณ 7 เซนเลยนะโอ้โหคุณดูสิโอ้โหอมเหล็กหมดเลยหนาตึบนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเคาน์เตอร์ครัวนะครับ มองขึ้นไปด้านบนนะคุณทำฝ้าแล้วนะครับ ตรงนี้เราเว้นช่องไว้เห็นไหมที่ช่างจิ๊บบอกว่าใส่แผ่นใสตอนแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาหม้อมาใส่แล้วก็เอาแผ่นใสใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเก็บงานเก็บระบบข้างบนนะครับ ไม่ให้ติดตายนะครับ เวลาเรา service เราจะได้ service ได้ และสำคัญคือแสงยังส่องผ่านลงห้องครัวด้วยนะครับ เวลากลางวันคุณไม่ต้องเปิดไฟเลยเนาะ ระบบด้านบนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ระบบด้านล่างผมจะอธิบายต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราใส่เป็นฝาสเตนเลสนะคุณนี่สามารถขันน็อตเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ ผมจะเปิดให้ดูเพราะตอนนี้เขายังไม่ได้ลงปูนกาวนะ มันเปิดได้นี่ ตรงนี้นะครับเป็นถังอุจจาระนะครับโหกลิ่นผมมาแล้วกลิ่นเข้าจมูกผมแล้วขออนุญาตปิดนะครับ นี่นะครับที่เราเลือกใส่ฝาสเตนเลสเพราะอะไร เพราะว่ามันมีO-ring seal ดักกลิ่นนะครับ แล้วก็เวลา service ขันน็อตเปิดขึ้นมาได้ ไม่มีใครหรอกยกฝาขึ้นมานะครับ ในห้องครัวไม่สวยแบบนี้สวยเรียบเรียบหรูดูดี คุณดูสิอันนี้ก็ติดเหมือนกัน อันนี้เป็นฝาอะไรเนาะอันนี้เป็น บ่อดักไขมันคุณ เพราะว่ามันจะแยกส่วน2จอยเห็นไหมมันจะแยกส่วนกันนะครับ เป็นฝาเป็นบ่อดักไขมัน ตรงนี้เนี่ยคุณเอากระชอนตักได้เลยคุณ คุณกระชอนตักได้เลยเฮ้ยแมงวันมาลองถอยกล้องไปนิดนึงครับนี่แมงวันมาแล้วเห็นไหมมันโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีใครเขาทำแบบเอาอะไรไปตักหรอกผมบอกให้ต่อให้ตักได้อันนี้ผมก็ตักได้นะเขาไม่มีใครตักหรอก ถ้ามันไม่ตันจริงๆนะครับถ้าท่อมันไม่ตันนะคุณไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันเลยแต่ถ้ามันตันเนี่ยคุณก็เติม EM เติมโซดาไฟลงไปมันก็ย่อยสลายของมันแล้วนะครับกลิ่นปฏิกูลเนี่ยมันจะโชยขึ้นมาคุณอย่าไปยุ่งกับมันถ้าโครงการไหนเขาบอกว่าโอ้จะต้องเอา กระบวยไปตักขึ้นมาไปทิ้งนะไม่จริงนะฮะผมบอกให้เลยเท EM ได้เลยนะครับออกไปด้านนอกตรงนี้มีประตูกระจกสไลด์นะเราขึ้นโครงสร้างให้แล้วพอเราก้าวออกมาตรงนี้เป็นระแนงโปร่งนะครับแสงแดดสามารถส่องลงมาได้นะครับอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับไม่ต้องห่วงโซนนี้นะครับโซนนี้เรามีท่อระบายน้ำให้ด้วย1จุดตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาฝนตกมาเนี่ยตรงนี้เราต้องระบายน้ำออกนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนซักล้างใครหลายๆคนคงเห็นไปแล้วว่าเราทำงานเนี่ยทำจริงจบจริงนะครับดังนั้นผมพามาดูนะครับในขั้นตอนนี้ในสู่งวดที่3ก็คืองวด งานสถาปัตย์ก็คือปูกระเบื้องนะครับทำเคาน์เตอร์นะครับติดตั้งต่างๆนะครับก็จะได้เห็นกันแบบทุกๆขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับดูหลายๆคลิปเป็นตัวอย่างนะครับตั้งแต่เริ่มทำจนจบงานนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เพื่อเป็นตัวอย่างในการตัดสินใจแล้วกันนะครับคลิปนี้หวังว่ามีประโยชน์นะครับถ้าไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับห้องครัว2 สเต็ปทาวน์โฮมหลังกลางแบบที่ลงเข็มมาแล้วนะครับก็คือผมทำขึ้นมาได้เลยแต่การวางระบบการอะไรพวกนี้จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะผมย้ำนิดนึงนะครับขอบคุณมากจริงนะครับสำหรับใครอยากต่อเติม add ไลน์มาได้เลยที่ ID Line @stcon หรือถ้าใคร add ไลน์ไม่เป็นโทรมาสอบถามที่เบอร์ 088-1044-888 ได้เช่นกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ